บุคคลท่ามือเปล่า ท่าซ้ายหันในเวลาเดิน ความมุ่งหมาย เพื่อให้ปฏิบัติได้ถูกต้องตามแบบฝึก และเป็นระเบียบแบบแผนเดียวกัน ประโยชน์ เพื่อให้ผู้ปฏิบัตินำไปใช้ในการเปลี่ยนทิศทาง จากทิศทางเดิมไปทางซ้ายในขณะเคลื่อนที่ คำบอกเป็นคำบอกแบบแบ่ง ใช้คำบอก ซ้ายหัน การปฏิบัติท่าซ้ายหันในเวลาเดิน แบ่งการปฏิบัติออกเป็นสองจังหวะ ดังนี้ จังหวะที่ 1 เมื่อได้ยินคำบอกซ้ายหันจังหวะ ในขณะที่เท้าซ้ายตกถึงพื้น ให้ก้าวเท้าขวาต่อไปตามปกติ และเมื่อได้ยินคำบอกหนึ่ง ในขณะที่เท้าซ้ายตกถึงพื้นอีกครั้ง ให้ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้า แล้วตบเบี่ยงเท้าลงกับพื้นอย่างแข็งแรง โดยให้ส้นเท้าขวาอยู่ในแนวเดียวกับปลายเท้าซ้าย และห่างประมาณหนึ่งฝ่ามือ ให้ปลายเท้าขวาบิดเฉียงไปทางซ้ายประมาณ 45 องศา มือซ้ายอยู่หน้าหัวเข็มขัด มือขวาเหยียดตึงไปข้างหลังในลักษณะการเดิน น้ำหนักตัวอยู่บนเท้าขวา ส้นเท้าซ้ายเปิด พร้อมกันนั้นให้ใช้ปลายเท้าทั้งสองข้างเป็นจุดหมุน หมุนตัวไปทางซ้ายด้วยแรงเหวี่ยงของสะโพกจนได้ 90 องศา ในขณะที่หมุนตัวนั้นให้ฟันมือซ้ายและลดมือขวาลงมาอยู่ข้างขาอย่างแข็งแรง แขนทั้งสองข้างเหยียดตึง มือทิ้งดิ่ง นิ้วทั้งห้าเรียงชิดติดกัน น้ำหนักตัวอยู่บนเท้าขวา ส้นเท้าซ้ายเปิด ขาซ้ายเหยียดตึง ลำตัวอยู่ในลักษณะท่าตรง จังหวะที่ 2 เมื่อได้ยินคำบอก ซ้ายหันจังหวะ สอง ให้ก้าวเท้าซ้ายออกเดินต่อไป ในลักษณะของการเตะเท้า แขนและมือทั้งสองฟันมือตามลักษณะการเดินสวนสนาม
ซ้ายหันจังหวะ อัง จังหวะ อัง ซ้าย อัน
บุคคลท่ามือเปล่า ท่าขวาหันในเวลาเดิน ความมุ่งหมาย เพื่อให้ปฏิบัติได้ถูกต้องตามแบบฝึก และเป็นระเบียบแบบแผนเดียวกัน ประโยชน์ เพื่อให้ผู้ปฏิบัตินำไปใช้ในการเปลี่ยนทิศทางจากทิศทางเดิมไปทางขวาในขณะเคลื่อนที่คำบอกเป็นคำบอกแบบแบ่งใช้คำบอกว่าขวาอันการปฏิบัติท่าขวาหันในเวลาเดินแบ่งการปฏิบัติออกเป็น2จังหวะดังนี้จังหวะที่1เมื่อได้ยินคำบอกขวาหันจังหวะในขณะที่เท้าขวาตกถึงพื้นให้ก้าวเท้าซ้ายออกเดินตามปกติและเมื่อได้ยินคำบอกอึ้งในขณะที่เท้าขวาตกถึงพื้นอีกครั้งให้ก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้าประมาณครึ่งก้าวแล้วตบเบี่ยงเท้าลงกับพื้นอย่างแข็งแรงให้ส้นเท้าซ้าย อยู่ในแนวเดียวกับปลายเท้าขวา และให้ปลายเท้าซ้ายบิดเฉียงไปทางขวา ประมาณ45องศามือขวาอยู่บนหัวเข็มขัดมือซ้ายเหยียดตรึงในลักษณะของการเดินน้ำหนักตัวอยู่บนเท้าซ้ายส้นเท้าขวาเปิดพร้อมกันนั้นให้ใช้ปลายเท้าทั้งสองเป็นจุดหมุนหมุนตัวไปทางขวาด้วยแรงเหวี่ยงของสะโพกจนได้90องศา ในขณะที่หมุนตัว ให้ฟันมือขวาและลดมือซ้าย ลงมาอยู่ข้างขา อย่างแข็งแรงแขนทั้งสองข้างเหยียดตึงมือทิ้งดิ่งนิ้วทั้งห้าเรียงชิดติดกัน น้ำหนักตัว อยู่บนเท้าซ้ายส้นเท้าขวาเปิด ลำตัว อยู่ในลักษณะท่าตรงจังหวะที่สองเมื่อได้ยินคำบอกขวาหันจังหวะสองให้ก้าวเท้าขวาเดินออกต่อไปในลักษณะการตบเท้ามือทั้งสองคงแกว่งตามลักษณะของการเดินสวนสนาม
ขวาหันจังหวะ ตึง จังหวะตึง ขวา อัน
บุคคลท่ามือเปล่าท่ากลับหลังหันในเวลาเดิน ความมุ่งหมายเพื่อให้ปฏิบัติได้ถูกต้องตามแบบฝึกและเป็นระเบียบแบบแผนเดียวกันประโยชน์เพื่อให้ผู้ปฏิบัตินำไปใช้ในการเปลี่ยนทิศทางจากทิศทางตรงหน้าไปทิศทางตรงข้ามในขณะที่เคลื่อนที่อยู่คำบอกเป็นคำบอกแบบแบ่งใช้คำบอกกลับหลังหัน การปฏิบัติท่ากลับหลังหันในเวลาเดินแบ่งการปฏิบัติออกเป็น3จังหวะดังนี้จังหวะที่1เมื่อได้ยินคำบอกกลับหลังหันจังหวะในขณะที่เท้าซ้ายตกถึงพื้นให้ก้าวเท้าขวาออกเดินตามปกติและเมื่อได้ยินคำบอกหนึ่งในขณะที่เท้าซ้ายตกถึงพื้นอีกครั้ง ให้ก้าวเท้าขวาไปข้างหน้า ประมาณ1ก้าว ในลักษณะการตบเท้าลงกับพื้น พร้อมกันนั้น ให้ยั้งตัวหยุดเดินไว้ ยกมือซ้ายขึ้นมาอยู่หน้าหัวเข็มขัด ห่างจากลำตัวประมาณ1ฝ่ามือ ให้ฟันมือขวาไปด้านหลัง จนแขนขวาเหยียดตรึง น้ำหนักตัว อยู่บนปลายเท้าขวา ส้นเท้าซ้ายเปิด ลักษณะลำตัว ยังอยู่ในลักษณะท่าตรง สายตามองตรงไปด้านหน้า จังหวะที่2เมื่อได้ยินคำบอกกับหลังหันจังหวะลองให้เตะเหวี่ยงเท้าซ้าย ไปข้างหน้า และตบเบี่ยงลงกับพื้น เปลี่ยนน้ำหนักตัวไปที่เท้าซ้าย ส้นเท้าขวาเปิด ให้ส้นเท้าซ้ายอยู่ในแนวเดียวกับปลายเท้าขวา และ ห่างประมาณ1ฝ่ามือ บิดปลายเท้าซ้ายไปทางขวา ประมาณ45องศา พร้อมกันนั้น ให้เปลี่ยนมือขวามาอยู่หน้าหัวเข็มขัด และฟันมือซ้ายออกไปข้างหลัง จนแขนซ้ายเหยียดตรึง จากนั้นให้ใช้ปลายเท้าทั้งสองเป็นจุดหมุน หมุนตัวไปทางขวา ด้วยแรงเหวี่ยงของสะโพก จนได้180องศา ในขณะที่หมุนตัวส้นเท้าทั้งสองเปิด ให้ฟันมือขวาและลดมือซ้าย ลงมาอยู่ข้างขา ในลักษณะทิ้งดิ่ง แขนเหยียดตรึง น้ำหนักตัวอยู่บนเท้าขวา ส้นเท้าซ้ายเปิด ลำตัวอยู่ในลักษณะท่าตรง จังหวะที่3เมื่อได้ยินคำบอก กับหลังหันจังหวะซ้อน ให้ก้าวเท้าซ้ายออกเดินในลักษณะการตบเท้า แขนทั้งสองข้างคงแกว่งตามลักษณะของท่าเดินสวนสนาม
กลับหลังหันจังหวะ อัง จังหวะอัง จังหวะอัง กลับหลัง อัน